ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ เทพกาลเวลา ตอนที่ 59 ตามฆ่าเสือดำโลหะ หลินเจิ้นเทียนตัดสินใจเก็บเรื่องการค้นพบสายแร่หินหยางหยวนไว้เป็นความลับ มีเพียงหลินเซียวหลินต้งและอีกไม่กี่คนที่ล่วงรู้ความลับนี้ เพราะเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างมากสำหรับตระกูลหลินถ้าหากพัฒนาพื้นที่ที่พบแร่จนสำเร็จกลายเป็นเมืองอิทธิพลของพวกเขาจะพุ่งทะยานขึ้นฟ้าเมื่อถึงเวลานั้น แม้แต่บ้านตระกูลเหลยที่เด่นดังที่สุดในเมืองชิงหยางก็ไม่สามารถหยุดพวกเขาได้ แน่นอนว่าที่ต้องปกปิดก่อนที่จะเริ่มการขุด เพราะถ้าข่าวนี้หลุดออกไปที่ตระกูลเหลยพวกตระกูลเหลยและเซี่ยอาจจะร่วมมือกันและทำทุกวิถีทางเพื่อบดขยี้ตระกูลหลิน หลังจากยืนยันว่าจะจัดตั้งเหมืองแร่แล้วหลินเจิ้นเทียนจึงตัดสินใจย้ายคนครึ่งหนึ่งของตระกูลหลินมาตั้งถิ่นฐานในเขตแดนของดงต้นไม้เหล็กเขาดำเนินการทุกอย่างอย่างรอบคอบรัดกุม เน้นเรื่องระบบความปลอดภัยของดงต้นไม้เหล็กเป็นที่ตั้งคนงานกว่าพันคนที่ถูกว่าจ้างมาส่วนมากมีหน้าที่ตัดต้นไม้อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเพียงงานบังหน้ากลุ่มคนที่จงรักภักดีต่อตระกูลหลินอย่างแนบแน่นจะถูกส่งเข้าไปในป่าลึกอย่างลับๆเพื่อขุดสายแร่และพัฒนาเหมืองนี่ต่าง หากคือภารกิจหลัก ทว่าพวกเขาต้องกำจัดเสือดำโหลสองตัวนั่นออกไปก่อนไม่อย่างนั้นภารกิจเหมืองแร่คงจะไม่ราบรื่น หลายปีที่ผ่านมาเสือดำโลหะสองตัวนี้อยู่ที่นี่มานานพวกมันมีพลังระดับเทียนหยวนจิ้งบวกกับผิวหนังที่แข็งราวกับโลหะและความเร็วราวกับสายฟ้า แม้แต่ผู้ฝึกระดับเทียนหยวนจิ้งขั้นปลายด้วยกันยังถือว่าพวกมันเป็นคู่แข่งที่น่าเกรงขาม การที่จะต่อสู้กับเสือดำโลหะได้นั้นหลินเจิ้นเทียนกับทุกคนต้องเตรียมตัวเป็นอย่างดีท่านปู่ของหลินต้องวางแผนเข้าร่วมการต่อสู้นี้ด้วยตนเองพวกเขาระมัดระวังเป็นอย่างมากกับเสือดำโลหะ เพราะ หากเผลอไผลเพียงเล็กน้อยอาจจะนำมาซึ่งความหายนะก็เป็นได้ จากพื้นที่ยกสูงด้านบนของหุบเขาหลินต้องกำลังมองลงไปยังเสือดำโลหะทั้งสองเขากวาดสายตาไปทั่ว จากนั้นร่างทั้งสามก็กระโจนลงจากจุดบนสุดของยอดเขาลงไปเบื้องล่างเท้าของทุกคนแต่ลงพื้นอย่างแผ่วเบาและมั่นคง ฮกกก ทันทีที่ปลายเท้าของหลินเจิ้นเทียนและผู้บุกรุกอีกสองคนเท้าแตะพื้นเสือดำเหล็กทั้งสองก็รับรู้ได้ถึงการมาเยือน เสียงคำรามต่ำดังก้องขึ้นทันควัน ข้าจะจัดการตัวหนึ่งให้พวกเจ้าสองคนจัดการอีกตัว เราต้องจบศึกครั้งนี้ให้เร็วที่สุด ถ้าพวกมันหนีไปได้อนาคตอาจจะมีปัญหาตามมา หลินเจิ้นเทียนจ้องเสือดำโลหะสองตัวอย่างโหดเหี้ยม เขาเห็นพวกมันสองตัวกระโดดขึ้นมายืนบนหินอย่างคล่องแคล่วเสียงตะโกนทุ้มต่ำดังขึ้นหลินเจิ้นเทียนพุ่งตัวเข้าไปหาแสงสว่างของพลังหยวนส่องออกมาจากร่างชายชรา พละกำลังมหาศาลของพลังหยวนรวมตัวกับพลังหยินและหยางภายในร่างของหลินเจิ้นเทียนได้อย่างยอดเยี่ยม พลังเทียนหยวนจิ้งขั้นปลายหรืออีกก้าวเดียวท่านปู่ก็จะรวมพลังหยินและหยางเข้าด้วยกันและก้าวเข้าสู่การก่อกำเนิดหยวนตันในร่างแล้ว หลินต้งพยักหน้าเบาๆค่อยๆทำความเข้าใจเกี่ยวกับท่านปู่ ขณะมองไปยังท่าทางสง่างามของหลินเจิ้นเทียน แต่เมื่อนึกถึงว่ายากเพียงใดที่จะก่อกำเนิดหยวนตันในร่างเขาก็อดขมวดคิ้วไม่ได้ การได้ครอบครองพลังหยวนขั้นสูงสุดแบบนี้สิถึงจะเรียกว่าจอมยุทธชั้นสูงอย่างแท้จริงแคว้นต้าเหยียนอันเกรียงไกรผู้ที่อยู่ในขั้นหยวนตันเท่านั้นที่ควรค่าแก่การเป็นที่รู้จัก ถึง แม้จะมีผู้ฝึกพลังหยวนระดับเทียนหยวนจิ้งในเมืองชิงหยางเพียงไม่กี่คนแต่ก็ไม่ได้นับว่าหายากตระกูลเหลยตระกูลเดียวก็มีถึง 4-5 คนที่อยู่ในขั้นนี้ ทว่าทั่วทั้งเมืองชิงหยางกลับไม่มีผู้ที่ก้าวไปถึงระดับหยวนตันเลย แม้แต่คนเดียว จากข้อเท็จจริงนี้เพียงพอที่จะสรุปได้ว่ายากเย็นมากที่คนผู้หนึ่งจะสามารถรวมพลังหยินและหยางเข้าด้วยกันและบีบอัดมันลงไปจนก่อกำเนิดหยวนตันได้ ระหว่างที่หลินต้องกำลังวิตกกังวลอยู่การต่อสู้ด้านล่างก็เริ่มขึ้นแล้วพลังหยวนอันโหดเหี้ยมที่พุ่งออกมาทำให้กรวดหินดินทรายลอยฟุ้งพลังระดับนี้ไม่ได้เห็นกันได้ทั่วไปนัก ยากเหลือเกินที่จะกำจัดเสือดำโลหะจากการคาดคะเนของหลินต้องเสือดำโลหะสองตัวนี้จะต้องอยู่ในระดับเทียนหยวนจิ้งขั้นต้น ในเมื่อหลินเจิ้นเทียนฝึกถึงระดับเทียนหยวนจิ้งขั้นปลายมานานหลายปีมิหนำซ้ำยังมีหลินเซียวกับหลินเขินที่ยังมีพลังอยู่ในระดับเทียนหยวนจิ้งขั้นกลางคอยช่วยเหลือ พวกเขาทั้งสามคงสามารถเอาชนะการต่อสู้ในครั้งนี้ได้ไม่ยาก และก็เป็นตามที่คาดเมื่อหลินเจิ้นเทียนหลินเซียวและหลินเขินใช้วรยุทธ์เข้าจัดการเจ้าเสือดำโลหะก็โดนโจมตีอย่างไร้ความปราณีสัญญาณแห่งชัยชนะของพวกเขาดูเหมือนจะค่อยๆปรากฏขึ้น เสียงร้องคำรามดังอย่างต่อเนื่องออกมาจากปากของสัตว์อสูร ในที่สุดพวกมันก็จนมุม ปัง ที่กลางหุบเขาจู่ๆเสียงทุ้มต่ำก็ดังขึ้นหลินต้องรีบหันไปมองเห็นว่าหลินเจิ้นเทียนกำลังแทงนิ้วทั้งสองลงไปยังบริเวณหน้าผากของเสือดำโลหะพลังหยวนแรงกล้าพุ่งตรงออกไป ทำให้สองนิ้วของหลินเจิ้นเทียนคมกริบราวกับดาบที่เจาะตรงเข้าไปที่กะโหลกของเสือดำโลหะเขาปลิดชีพมันทันที ดัชนีฉุนหยวน เมื่อมองเห็นการโจมตีที่คุ้นเคยแววตาของหลินต้งก็ส่องประกายวาววับหลินเจิ้นเทียนมีพลังหยวนอยู่ในระดับเทียนหยวนจิ้งขั้นปลายจริงเสียด้วย เคล็ดวิชาดัชนีฉุนหยวนของเขาไร้กาจมากกว่าของหลินต้งหลายเท่าหลินต้งไม่เคยมั่นใจว่าตนเองจะใช้นิ้วทะลวงกะโหลกของสัตว์อสูรขั้นสูงได้เหมือนอย่างที่เห็นตรงหน้า พอหลินเจิ้นเทียนปลิดชีพเสือดำโลหะได้ตัวหนึ่งอีกตัวที่เหลือก็ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างโกรธจัด โฮก เมื่อเสียงคำรามดังก้องเสียงร้องของสัตว์ร้ายตัวอื่นๆก็ขานรับมาจากรอบทิศทาง ดูเหมือนว่าเจ้าเสือดำโลหะตัวนี้จะคำรามเพื่อหาพรรคพวกมาข่มขวัญก่อนโจมตีศัตรู หลินเจิ้นเทียนรับรู้ถึงความไม่พอใจของเหล่าสัตว์ป่าที่ประสานเสียงใส่เขาเป็นทอดๆสีหน้าของชายชราเคร่งขรึมขึ้นเล็กน้อย ด้วยไม่คาดคิดมาก่อนว่าสัตว์สูสูนเช่นเสือดำโลหะจะสามารถเรียกสัตว์ป่าตัวอื่นๆให้มาร่วมวงได้ด้วย ถึง แม้สัตว์ป่าพวกนั้นจะไม่น่าวิตกสักเท่าไหร่ ทว่า หากจำนวนของพวกมันมากพอพวกเขาคงต้องเจอกับปัญหาใหญ่แน่ วูวะวะ หลินเจิ้นเทียนขมวดคิ้วเข้าหากันจังหวะเดียวกันด้านบนของหุบเขาก็มีแสงสีแดงส่องสว่างออกมากระทันหันพร้อมเสียงคำรามก้องเสียงที่สองที่มาพร้อมกับแสงสีแดงทำให้ฝีเท้าของสัตว์ป่าตัวอื่นๆหยุดชะงักลง ฮึฮึ ดูเหมือนว่าพยัคฆ์เพลิงก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกัน เมื่อเห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลินเจิ้นเทียนถอนหายใจโล่งออกที่ด้านข้าง หลินเซียวและหลินเขินพร้อมใจกันโรมรันพันตู โจมตีเสือดำตัวสุดท้ายด้วยปลายนิ้วแหลมคมจากทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ในที่สุดก็จัดการมันจนได้ รับมือยากจริงๆหลินเซียวและหลินเขินพูดขึ้นพลางเช็ดมือมองไปอย่างร่างของเสือดำโลหะสองร่างที่ล้มลง เซียวเหยียนยอดเยี่ยมมาก ด้านบนสุดของหุบเขาหลินต้องยิ้มพลางเอ่ยปากชมเจ้าพยัคฆ์เพลิงที่ยืนอยู่ด้านข้าง และลูบหัวมันไปมา เสี่ยวเหยียนอ้อนหลินต้องอย่างสนิทสนมก่อนที่จะปล่อยเสียงคำรามดังก้องออกมาอีกหน จากนั้นก็ปีนลงไปด้านล่างของหุบเขามันเข้าไปใกล้ศพของเสือดำโลหะอ้าปากฉีกถึงร่างของพวกมันออกจากกันเผยให้เห็นก้อนลูกแก้ววิญญาณสีดำสองก้อนในซากศพ ด้วยการตวัดลิ้นเพียงครั้งเดียวลูกแก้ววิญญาณทั้งสองก็ถูกกลืนลงไปในท้องของเสี่ยวเหยียน ไอ้ตัวเล็กนี่ฉลาดหลักแหลมเสียจริง มันรู้ด้วยว่ามีในตันลูกแก้ววิญญาณอยู่ในร่างของสัตว์อสูรทุกตัว สติปัญญาของมันค่อนข้างสูงเลยทีเดียว หลินเจิ้นเทียนเลิกคิ้วขึ้นสัตว์อสูรทั่วไปมักจะไม่ฉลาดหลักแหลมถึงเพียงนี้ ท่านพ่อเราแก้ไขอุปสรรคข้อสุดท้ายสำเร็จแล้ว เริ่มลงมือทำเหมืองแร่เลยดีหรือไม่ หลินเขินระบายยิ้มออกมา แล้วถามขึ้นด้วยความตื่นเต้น แน่นอน หลินเจิ้นเทียนยิ้มรับพยักหน้ากล่าวว่า วันรุ่งขึ้นข้าจะส่งหลินหม่างไปที่เมืองเหยียน สิ่งแรกที่เราต้องทำคือพบปะพูดคุยกับพ่อค้าเพื่อหาช่องทางการซื้อขายแลกเปลี่ยนหินหยางหยวนนี้ หลังจากนั้นพวกเราก็จะเริ่มลงมือขุดสายแร่เพื่อทำเป็นเหมืองหิน พูดจบหลินเจิ้นเทียนเอาสองมือไขว้หลังคลี่รอยยิ้มเรียบง่ายก่อนจะเอ่ยต่อเบาๆสักวันต้องเป็นวันของพวกเราฮือตระกูลเหลยและตระกูลเซี่ยกดขี่ตระกูลหลินมานานมากแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาชดใช้เสียที เมื่อได้ยินคำพูดนี้ประกายตาเยือกเย็นก็ปรากฏขึ้นในแววตาของหลินเซียวและหลินเคินทั้งสองผงกศีรษะรับตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาพวกเขาได้แต่อดทนต่อ การกระทำนั้นอย่างเงียบๆความแค้นมากมายก่อขึ้นภายในใจถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะชำระหนี้แค้นเสียที ตอนที่ 60 ความยากของการฝึกฝน เมืองชิงหยางตระกูลเหลย เหลยเป้ากำลังพักผ่อนอย่างสบายใจบนเก้าอี้หนานุ่มภายในห้องโถงหรูข้างๆมีสาวงามสองคนกำลังนวดเฟ้นให้อย่างระมัดระวัง มีการเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับตระกูลหลินหรือไม่ เหลยเป้าที่ดวงตากำลังเคลิ้มจนใกล้จะปิดจู่ๆก็ถามขึ้น ตระกูลหลินได้เกณฑ์คนจำนวนมากเข้าไปในดงต้นไม้เหล็กมิหนำซ้ำพวกเขายังวางเวรยามป้องกันไว้อย่างหนาแน่น ด้านข้างเหลยเป้า ชายวัยกลางคนแต่งกายด้วยชุดปักลายงดงามตอบกลับชายผู้นี้คือเหลยพี รองผู้นำตระกูลเหลยและยังเป็นบิดาของเหลยลี่ ก็แค่พวกบ้านนอกอย่างที่คิดไว้พวกมันนี่ไร้ค่าจริงๆเมื่อได้ยินการรายงานนี้เหลยเป้าถึงกับหัวเราะออกมาทันที ตอนนี้พื้นที่ในดงต้นไม้เหล็กส่วนใหญ่ถูกทำลายมูลค่าก็หายไปเกือบหมด ถึงอย่างนั้นตระกูลหลินก็ยังคงออกอาการราวกับว่าได้เจอสมบัติล้ำค่าอย่างไรอย่างนั้น ฮ่าฮ่า ถึง แม้ดงต้นไม้เหล็กจะสูญเสียความรุ่งโรจน์ก่อนหน้านี้ไปเสียเกลี้ยงแต่สำหรับพวกเหลือขอก็ยังคงเป็นทรัพย์สินล้ำค่าอยู่ดีพวกมันจะยอมแพ้ง่ายๆได้อย่างไร เหลยพียิ้มพลางตอบกลับ ไอ้พวกสารเลวตระกูลหลิน ทำให้ตระกูลเหลยของเราเสียดงต้นไม้เหล็กไปข้าจะไม่ยอมให้เรื่องนี้จบลงง่ายๆเด็ดขาด เหลยเป้าเบิกตาทั้งสองข้างขึ้น เผยให้เห็นสายตาเยือกเย็น ชายชราหันกลับมามองเหลยพีที่ยืนอยู่ด้านข้าง สั่งว่า ไปที่เมืองเหยียนใช้ทุกเส้นสายของเราที่มีเพื่อป้องกันการซื้อขายต้นไม้เหล็กของตระกูลหลินฮึ่ม ข้าอยากจะแน่ใจว่าไม่มีใครค้าขายกับพวกมัน รับทราบขอรับ เมื่อได้คำสั่งใบหน้าของเหลยพีก็มีแววสีหน้าเย้อหยัน เหลยลี่เป็นอย่างไรบ้าง จู่ๆเหลยเป้าก็เอ่ยถาม ต้องพ่ายแพ้ให้กับเด็กอ่อนหัดจากตระกูลหลิน เรื่องนี้ส่งผลค่อนข้างมากกับเขา เหลยพีถอนหายใจ เรื่องแพ้ชนะในการต่อสู้เป็นเรื่องปกติถ้าเขาไม่สามารถยอมรับได้อนาคตข้าจะคาดหวังอะไรกับเขาได้อีกเล่า เหลยเป้าเลิกคิ้วขึ้นสักพักก่อนจะกล่าวต่อว่า ประเดี๋ยวเจ้าไปที่คลังเก็บของของเราเอายาหยางหยวนออกมาให้เขาของสิ่งนี้จะช่วยเพิ่มพัฒนาการในฝึกของเขาให้เร็วขึ้น อนาคตค่อยหาโอกาสเด็ดหัวไอ้เด็กเวรจากตระกูลหลินนั่นได้แน่นอน ขอบคุณท่านพ่อ หลังจากได้ยินคำว่ายาหยางหยวนสีหน้าของผู้เป็นบุตรชายก็ปลื้มปีติรีบขอบคุณบิดาโดยเร็ว ไปเถิดแล้วอย่าลืมสั่งให้เพิ่มจำนวนคนเพื่อคอยสอดส่องความเคลื่อนไหวของตระกูลหลินด้วยละฮือมันไม่ง่ายหรอกที่จะแย่งของของตระกูลเหลยไป เมื่อพูดจบสีหน้าชั่วร้ายก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าเหลยเป้า หลังจากที่เสือดำโลหะถูกปลิดชีพ การพัฒนาเหมืองแร่ก็เริ่มขึ้นอย่างลับๆทุกคนที่ถูกเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งจะต้องผ่านกระบวนการทดสอบอย่างเข้มงวดแรงงานที่ถูกคัดเลือกว่ามีความตั้งใจจริงที่จะอุทิศตัวทำงานเพื่อตระกูลหลิน จะได้รับอนุญาตให้นำครอบครัวเข้ามาอาศัยภายในดงต้นไม้เหล็กได้วิธีนี้ไม่เพียงให้ที่อยู่อาศัยแก่พวกเขาแต่ยังเป็นแผนสำรองอันเป็นหนทางป้องกันความลับของดงต้นไม้เหล็ก มิให้รั่วไหลออกไปอีกด้วย ภารกิจนี้หลินต้องพอช่วยเหลือได้บ้างเล็กน้อยอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้รีบกลับเข้าเมืองจุดความสนใจของหลินต้องคือผืนป่าเก่าแก่ที่ห้อมล้อมดงต้นไม้เหล็กและสัตว์อสูรข้างในต่าง หากเขาตั้งใจจะใช้ที่ นี่เป็นที่ฝึกยุทธของตน หลังจากปะทะกับใต้เอินและคู่หูสองผู้คุ้มกันของตระกูลเหลยหลินต้องเข้าใจทันทีว่าตนเองยังขาดประสบการณ์ต่อสู้ถ้าหากไม่มีพลังหยวนและเคล็ดวิชาต่อสู้ชั้นเลิศอยู่ในมือยามนั้นเขาคงลำบากไปแล้วเมื่อพิจารณาถึงการฝึกฝนวิทยายุทธอย่างจริงจังมนุษย์มิได้อยู่ในสายตาของหลินต้องเลยสักนิดสัตว์อสูรต่าง หากที่เขาหวังจะเอามาเป็นคู่ซ้อม ดังนั้นป่าลึกรอบๆดงต้นไม้เหล็กจึงเป็นสนามซ้อมรบให้เขาได้เป็นอย่างดี แง่ง ท่ามกลางผืนป่าเงียบสงบจู่ๆเสียงคำรามด้วยความโกรธก็ดังก้องขึ้นทำให้ต้นไม้ใบหญ้าสั่นไหวไปทั่ว ในสถานการณ์โกลาหลวุ่นวายนี้มองดีๆจะเห็นหมาป่าขนาดใหญ่กำลังกระโจนเข้าหามนุษย์คนหนึ่งทันทีที่หมาป่ายักษ์ย้ายกำลังอ้าปากเหม็นคาวขึ้นเพื่อที่จะงับลงบริเวณลำคอของมนุษย์ ร่างของเขาก็ปล่อยพลังหยวนออกมาจากนิ้วมือสองนิ้วเสียบเข้าที่ใต้ท้องน้อยของหมาป่าอย่างแรงเลือดสีแดงสดพุ่งกระจาย เลือดสดๆไหลทะลักมนุษย์ผู้นั้นพยายามผลักร่างหมาป่ายักษ์ย้ายออกห่างและปลิดชีพมันเสียตามร่างกายมีรอยแผลจากการต่อสู้เป็นจำนวนมาก เขาผู้นี้คงมีประสบการณ์ในการต่อสู้อย่างโชกโชนเป็นแน่เขายืนหอบหายใจอยู่พักใหญ่ ในที่สุดก็ผุดลุกขึ้นเผยให้เห็นใบหน้าอ่อนเยาว์ของเด็กหนุ่ม ใช่แล้วนี่คือหลินต้ง หลินต้งหันไปมองหมาป่ายักษ์ย้ายที่ล้มลงแทบเท้าอดหัวเราะออกมาอย่างเสียไม่ได้ หมาป่าเขียววายุคือสัตว์อสูรที่มีพลังเทียบเท่ากับผู้ฝึกระดับตี้หยวนจิ้งเวลา2 เดือนที่ผ่านมาหลินต้องต่อสู้กับพวกมันนับครั้งไม่ถ้วนตอนแรกทำได้เพียงล่าถอย ทว่าตอนนี้เพียงเป่าลมครั้งเดียวเขาก็สามารถปลิดชีพพวกมันได้แล้ว เทียบกับเมื่อ2 เดือนก่อนหลินต้องไม่ได้ดูแตกต่างมากนักอย่างไรก็ตามเขาดูโดดเด่นขึ้นการที่ดูโดดเด่นนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความหล่อเหลา หากแต่เกี่ยวกับร่องรอยของประสบการณ์ชีวิตที่ฉายชัดไปทั่วร่างเป็นกลิ่นอายของผู้ที่เคยผ่านความเป็นความตายของชีวิตมาแล้วอย่างโชคโชนเท่านั้น จึงจะมี หลังจากที่หลินต้องสังหารหมาป่าเขียววายุลงจู่ๆเงาสีแดงเพลิงก็พุ่งออกมาจากป่าฉีกซากศพของหมาป่าออกจากกันเมื่อมันหาลูกแก้ววิญญาณของสัตว์อสูรไม่พบ จึงปล่อยเสียงคำรามออกมาอย่างไม่พอใจ เงาสีแดงนี้คือเสี่ยวเหยียนนั่นเองตลอด2 เดือนที่ผ่านมามันติดตามไปเป็นเพื่อนหลินต้งโดยที่ตัวมันเองก็ถูกขัดเกลาทักษะการต่อสู้ตามเจ้านายไปด้วย ดังนั้นมัน ในตอนนี้ก็มีแผลเป็นในร่างกายนับไม่ถ้วนเช่นกันอันเป็นผลจากการต่อสู้กับสัตว์อสูรตัวอื่นๆจากที่ผ่านการต่อสู้มายาวนานถึง2 เดือนเสี่ยวเหยียนเริ่มมีกลิ่นคาวเลือดติดอยู่บนกายรอยแผลเป็นตามร่างทำให้มันดูน่าเกรงขามเป็นพิเศษ มิหนำซ้ำความทะนงอังอาจในแบบฉบับของพยัคฆ์เพลิงค่อยๆเปล่งประกายขึ้นทีละเล็กทีละน้อยแล้ว ท่ามกลางสภาพแวดล้อมปกติการเจริญเติบโตของเสี่ยวเหยียนค่อนข้างแปลกประหลาดถึงมันจะได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี ได้สวาปามลูกแก้ววิญญาณของสัตว์สูนเข้าไปบ้างจากการดูแลของหลินต้องแต่ก็ไม่น่าโตเร็วถึงเพียงนี้การเติบโตของเสี่ยวเหยียนจากแรกเกิดจนผ่านมาครึ่งปีเรียกได้ว่าก้าวกระโดด ร่างของมันเกือบจะเทียบเท่าพยัคฆ์เพลิงที่โตเต็มวัยอยู่แล้วซึ่งน่าประหลาดใจเป็นอย่างมาก จากที่หลินต้องรู้มาลูกพยัคฆ์เพลิงของวูหยุนมีขนาดเท่าน่องขาของเขาเท่านั้นเองยิ่งไปกว่านั้น ความสามารถในการต่อสู้ของเจ้าลูกพยัคฆ์เพลิงอีกตัวก็ห่างชั้นจากเสี่ยวเหยียนของเขามากทีเดียว หากพิจารณาจากความแตกต่างระหว่างพวกมันหลินต้องเองก็พูดไม่ออกอย่างไรก็ตามเขารู้สึกขอบคุณที่วันนั้นตัดสินใจเลือกตามที่หินลึกลับส่งสัญญาณบอก ถึงอย่างไรเสี่ยวเหยียนก็มีความพิเศษเมื่อเทียบกับพี่น้องอีก2 ตัว การฝึกซ้อมตลอดระยะเวลา2 เดือนฝีมือของทั้งเสี่ยวเหยียนและหลินต้องพัฒนาขึ้นอย่างมากแต่ถึงอย่างนั้นหลินต้องรู้ก็ยังอยู่ห่างจากระดับตี้หยวนจิ้งขั้นปลายอีกไกลโข แม้ว่าเขาจะเปิดขุมพลังภายในร่างทั้งหมด7สายด้วยความช่วยเหลือของเคล็ดวิชาชิงหยวนไปแล้วก็ตาม โดยภาพรวมผลของการฝึกซ้อมช่วง2 เดือนนี้ค่อนข้างหอมหวานมากทีเดียว สายมากแล้วกลับกันเถอะ หลินต้องหยิบขวดยาขึ้นมาเทยาวิเศษออกมา1 เม็ดป้อนใส่ในปากเสี่ยวเหยียน จากนั้นก็จ้องไปที่ขวดยาเบาหวิวมุมปากฝืนยิ้มออกมาพลางส่ายหน้าระหว่างที่เสี่ยวเหยียนเติบโตก็จะมีเรื่องจุกจิกมากมายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆของเหลวสีแดงจากหินลึกลับคงไม่เพียงพออีกต่อไปแล้ว เขาผิวปากส่งสัญญาณเพื่อที่จะปืนขึ้นหลังเสี่ยวเหยียน จากนั้นทั้งคนทั้งสัตว์อสูรก็พุ่งตัวออกมาจากป่าอย่างรวดเร็ว เมื่อกลับมายังดงต้นไม้เหล็ก หลินต้องรีบชะล้างร่างกาย หลังจากที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็ตรงไปที่ด้านหลังดงต้นไม้เหล็กข้ามผ่านสิ่งกีดขวางอันหนาแน่นก่อนที่จะเข้าสู่เขตของเหมืองแร่ตอนนี้กลางหุบเขาถูกแปรสภาพไปหมดแล้ว ปรากฏอุโมงค์ยาวจากการเจาะลึกเข้าไปในชั้นเขามีเสียงกึ่งกึ่งแกรกแกรก จู่ๆเสียงก็ดังออกมาจากด้านในผู้คุ้มกันหน้าทางเข้าของอุโมงค์คือหลินเซียวด้านข้างคือกล่องขนาดใหญ่2กล่องกล่องพวกนี้ปริ่มไปด้วยแสงสีแดงจากหินหยางหยวนที่วางอยู่เต็มเปี่ยม ท่านพ่อการเก็บเกี่ยวดูเหมือนจะไปได้สวย หลินต้องเลียริมฝีปากและยิ้มออกมา ขณะที่จ้องไปยังแสงระยิบระยับของหินหยางหยวนมากมายตรงหน้า ตอนนี้เรามีกำลังคนไม่เพียงพอ ดังนั้นการเก็บเกี่ยวหินหยางหยวนในแต่ละวันจึงมีจำนวนจำกัดตลอด2 เดือนที่ผ่านมาเราเก็บเกี่ยวหินได้ทั้งหมด487ก้อนเท่านั้น หลินเซียวตอบกลับอย่างไรก็ตามสีหน้าก็ยังบ่งบอกถึงความปลื้มปีติในผลของการเก็บเกี่ยวทั้งหมดนี้เท่ากับรายได้ทั้งปีที่ผ่านมาของพวกเขาเลยล่ะ หินหยางหยวนกว่า400ก้อนนี้จะสามารถเปลี่ยนเป็นยาหยางหยวนได้ประมาณ40 เม็ด10 ต่อ 1 ยาหยางหยวนคืออะไรหรือขอรับ หลินต้องรู้สึกประหลาดใจถามขึ้นด้วยความสงสัย ผู้ฝึกยุทธขั้นสูงบางคนสามารถเก็บเกี่ยวพลังหยางในหินหยางหยวนและใช้กำลังภายในกลั่นมันออกมาจนกลายเป็นยาหยางหยวน ยาชนิดนี้มีประโยชน์มหาศาลกับผู้ฝึกที่มีพลังต่ำกว่าระดับหยวนตันจากการคำนวณของข้าเราอาจต้องใช้หินหยางหยวนถึง10 ก้อนเพื่อผลิตยาหยางหยวน1 เม็ดหือๆสำหรับบางตระกูลแล้ว หินหยางหยวนและยาหยางหยวนนี้มีค่ามากกว่าทองเสียอีก หลินเซียวอารมณ์ดีอย่างเห็นได้ชัด โอ้ หลินต้องตะลึงงัน นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินเรื่องแบบนี้ ท่านปู่ของเจ้าตัดสินใจแล้ววันรุ่งขึ้นพวกเราจะส่งหินหยางหยวน300ก้อนนี้ไปยังเมืองเหยียนเพื่อแลกกับยาหยางหยวน เพื่อจะนำมาเสริมกำลังให้กับตระกูลหลินของเรา ไปเมืองเหยียนพรุ่งนี้ แววตาชองหลินต้องส่องประกายขึ้นเมืองเหยียนคือเมืองที่ใหญ่ที่สุดในแถบนี้และค่อนข้างมีชื่อเสียงในแคว้นต้าเหยียน เมืองนี้น่าตื่นเต้นและมีสีสันมากกว่าเมืองชิงหยางหลายเท่านัก ฮ่าฮ่าเจ้าเป็นเด็กน้อยคนสำคัญของตระกูลหลิน วางใจได้ พรุ่งนี้พ่อจะต้องพาเจ้าไปด้วยอย่างแน่นอน การแสดงออกทางสีหน้าของหลินต้องทำให้หลินเซียววอดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ หลินต้องหัวเราะครืนหันหน้าไปมองกล่องที่เต็มไปด้วยหินหยางหยวนสีหน้าปลื้มปีติปรากฏขึ้นบนใบหน้าอ่อนวัยอีกด้านหนึ่งหลินเซียวพูดกำชับผู้ดูแลให้จับตาดูสินค้าให้ดีก่อนที่เขาจะเดินออกไป พอหลินเซียวจากไปแล้วหลินต้งก็ยื่นมือออกไปหยิบหินหยางหยวนสามก้อนขึ้นมาจังหวะที่มือสัมผัสถูกหินเข้าจู่ๆหินลึกลับที่สถิตอยู่ใต้ฝ่ามือก็เกิดอาการสั่น แสงสีแดงของหินหยางหยวนทั้งสามดับพรึบลงทันที มันเปลี่ยนเป็นมืดทึบและค่อยๆสลายกลายเป็นฝุ่นผง เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าสีหน้าของหลินต้งก็เปลี่ยนไป สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป เทพกาลเวลา